ชอบก็พูดเลยใช่ก็พูดเลย ไม่ต้องทำอ้อมค้อมให้ปวดหัว รู้ว่าขี้อาย รู้ว่าขี้กลัว อะไม่กัดหรอกนะไม่ต้องน้อย อย่าเอาแต่จ้องแล้วก็ไม่จีบ อย่าเอาแต่คิดและทิ้งให้คอย เริ่มอารมณ์เสียหรือต้องให้อ่อยไม่ดีหรอก
เมย์มาทำไมไม่บอกผมอะครับ
ถ้าเมย์บอกก็คงจะไม่ได้เห็นความสนิทสนมของคุณกับเรนนี่สิคะ
ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยครับ
ซ้ายนะคะซ้าย เห็นทางนี้นะ
สวยครับเปลี่ยนมุมครับ
ได้ค่ะ
มุมนี้ครับคุณเมย์ ยิ้มนะครับโอเคครับสวยครับผม
ท่านนี้ไหมคะคุณอาทิตย์ คุณเมย์คะ
อีกรูปนะครับ
อ่ะ พี่เมย์คะ
เปลี่ยนมุมก็ได้นะครับ คนอื่นจะได้ให้บ้าง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะเนี่ยแฟนคลับทั้งนั้นเลย
ครับ
อีวอกนี่ไงที่มันด่าคนดำอ่ะ
<laughs> ยินดีค่ะ ไปเลยค่ะคุณอาทิตย์ไปถ่ายฝั่งนู้นกันค่ะ
ครับผมเชิญครับ
นี่ค่ะ
มุมนี้ครับมุมนี้ครับ 1 2 3สวยครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
ตรงนี้ดีไหมคะ
ตรงนี้ครับ
นับนะคะหนึ่ง
1 2 3ครับสวยครับ วิวสวยมากเลยครับ1 2 3คุณเมย์ดูมีความสุขจังเลยนะครับ
เมย์ชอบเป็นผู้ให้ค่ะเวลาเห็นผู้รับมีความสุขเนี่ยเมย์ก็ดีใจค่ะไหนคะคุณอาทิตย์ขอดูรูปหน่อยสิคะ
ครับ
โห นี่คุณอาทิตย์ถ่ายรูปสวยจังเลยค่ะโหสวยตั้งหลายรูปแน่
ขอบคุณครับ แต่ผมว่านางแบบสวยมากกว่า
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะนี่เมย์เพิ่งรู้นะคะว่าไตรเนี่ยมีเพื่อนเก่งแบบคุณด้วยเนี่ย ตบกันเลยไหมหลังวัดอะ
ไปทำอะไรหลังวัดนะครับ
อ๋อเปล่าค่ะคือเมย์จะบอกว่าวันนี้เมย์มาวัดแล้วได้ทำบุญเนี่ยรู้สึกสบายใจมากเลยอะค่ะไม่รู้ว่าทำไมช่วงเนี้ยมีแต่คนคอยหาเรื่องจิกกัดอยู่เรื่อยเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมคนนึงแหละที่เชื่อว่าคุณเมย์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหากันหรอกครับ
ขอบคุณคุณอาทิตย์มากเลยนะคะ เมย์ว่าเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นต่อดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
ตรงนี้มันร้อนนะคะ
ครับผม
โหคุณอาทิตย์ถ่ายรูปสวยจังเลยนะคะเดี๋ยวเมย์จะเอารูปนี้ไปลงไอจีค่ะ
ครับ คุณเมย์ครับ กระดาษทิชชู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมช่วย
ออกไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณสมร ว่าไงนะคะ ขอบคุณคุณหมอนมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ อุ๊ยตายแล้วน้องหมา น่ารักจังเลยอ่ะตัวนี้ลายวัวด้วยอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ยคุณอาทิตย์ขาถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ครับได้ครับ น่ารัก สวยครับ ใกล้อีกนิดครับ ครับสวยครับ
กลัวคนไม่รู้หรือไงยะ ว่าไปถ่ายละครที่ทะเล ทะเลเหรอ อืม น่าไปเหมือนกันแฮะ ไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปซื้อชุดว่ายน้ำด้วยกันนะ เมเพื่อนรัก
โอ๊ย ทำไมมันร้อนอะไรอย่างนี้เนี่ย
จ้าจ้าจ้าน้องดาวไปแช่ตู้แช่ที่ร้านเฮียแก้วก็ได้นะ
โอ้ยพูดอะไรเกรงใจกันหน่อยนะเฮียนะ
อะไรพี่สน
เอ้าก็พี่ห่วงอ่ะ
ห่วงอะไร
ใช่ดิคนอย่างพี่มันไม่มีสิทธิ์นี่
อะไรของพี่วะวันเนี้ย
นี่ร้อนมากเลยนะทำไมมันร้อนอย่างเนี้ยร้อนเหมือนกับสมัยที่ฉันอยู่ในนรกเลยอ่ะ โอ้โหนี่ถ้าฉันได้อะไรที่ซ่าๆเย็นๆสมวัยฉันแล้วก็คงจะดีนะ
ร้อนๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าได้ไปเที่ยวที่เย็นๆนะโอ้ยคง happy อ่ะ
ได้ไปดิไปดิ
พี่กระดาว
อะไร ไปไหนกัน2 ต่อ 2
จะบ้าเหรอแม่คือฉันหมายถึงรวมกันนะจัดทริปแฟลตเอาไหม ไปกันหลายๆคนจะได้ประหยัดไงเอาแบบไปใกล้ๆอ่ะไม่ต้องไกลมาก
ใกล้ๆเหรอวงเวียนใหญ่ นี่เบอร์รี่คิงเลย work สุดนี่นะสมัยฉันสาวๆนะเป็นนางพญาเปิดห้างเลยนะ ไปได้แต่10 โมงเช้าใส่คอบัวหน่อยอุ้ยคนจีบกันตึมเลย
เอาโบราณวะน่ะ
ไหน
เกิดไม่ทันเลย
บอกมือสิบอกมือ
แม่ก็ไม่ทันห้างอะไรก็ไม่รู้ ด้วยเหตุนี้เราจึงลงมติกันว่าพวกเราอ่ะควรจะจัดทริปชาวแฟลตกัน
วันนี้ฉันก็เลยจะมาโหวตกันว่าเราจะไปที่ไหนกันดีคะ ระหว่าง 1ทะเล ไปเที่ยวทะเลได้นี่ หรือว่า2
อุ้ยอย่าเพิ่งเด้อเตรียมไว้แล้ว
ภูเขา โอ้โห
หรือว่า3พารากอน
เฮ้ยเดี๋ยว ไอไปเดินห้างไม่ต้องจัดเป็นทริปเลย
งั้นตัดห้างออกกันละกันแล้วเราจะไปไหนกันดีอ่ะ เหลืออีก2ที่อ่ะ
ไปไหน
นั่นน่ะสิอยากไปไหนล่ะแม่ไปไหนไปไหนไหม นี่จ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ เลือกสองช้อยสองช้อยเนี่ยมาสิทะเล
เขาก็เย็นนะกินปอ
มีอะไรกันเหรอจ๊ะ
อ๋อก็นี่ไงนางดาวเขาจะจัดทริปชาวแฟลตกันนะ
ไปด้วยกันไหมจ๊ะเรนนี่เพื่อนรัก
แล้วนี่สรุปกันหรือยังว่าจะไปไหน
ยังหรอกยังไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายคนละเท่าไหร่
นี่บอกก่อนนะว่าถ้าเกิดจ่ายแพงไม่ไปหรอกเสียดายตังค์จะขายของ
โอ้ยเรื่องมากนะเฮียเดี๋ยวแก่กว่านี้ก็ไปได้แค่ฉี่ที่ปั๊มแล้วก็นั่งรออยู่บนรถนี่แหละครับ
นี่ฉันบอกแล้วเมอรี่คิง work สุด
โอ้ย ใครก็ได้นะพายายผ่องนี่ไปนั่ง time machine หรอปะ ของโบราณ
แล้วถ้าได้ไปเที่ยวทะเลแบบชิลๆแบบไม่ต้องเสียอะไรเลยสนใจกันไหมจ๊ะ
จริงเหรอจ๊ะเรนนี่เพื่อนรัก
อีหลีสิอยากไปก็ได้ไปอยากม่วนก็ได้ม่วนอุ้ยไปน้ำเดือดทะเลอุ้ยสิไปถ่ายรูปงาม
ๆนี่ พูดอะไรจะเล่นอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เล่นแม่ฉันพูดจริง
ๆจริงอะไรวะมีอย่างแล้วไปเที่ยวไม่ต้องเสียอะไรสักบาท
ก็มีสิจ๊ะ
นี่
ขอบคุณคุณอาทิตย์มากนะคะที่อุตส่าห์มาทานข้าวเป็นเพื่อน
ยินดีครับคุณเมย์
เดี๋ยวถ้าเกิดเราทานข้าวเสร็จแล้วอะค่ะ เมย์อาจจะรบกวนคุณไปช่วยเลือกชุดว่ายน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ คุณเมย์จะชวนผมไปซื้อชุดว่ายน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะคือเมย์กะว่าจะซื้อไปเผื่อนะคะกลัวว่าทางนู้นนะคะจะเตรียมให้โป๊เกินไปนะคะ
จริงสิครับคุณเมย์คงไม่ชอบแนวนั้น
ค่ะเมย์ว่ามันไม่เหมาะสม เสริมมาสะบึ้มขนาดนี้ใครไม่อยากโชว์หาอีโง่
ดีอยู่แล้วล่ะครับสวยใสแบบคุณเมย์น่ะดีอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คงอิจฉาไตรเขาอยู่ละสิทำบุญมาน้อยก็เงี้ย อันนี้น่าทานมากเลยค่ะคะ ขอโทษค่ะ คือเมย์ลืมตัวนะคะ คิดว่าคุณเป็นไตร
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่กลัวว่าใครมาเห็นแล้วจะเป็นข่าว คุณเมย์จะเสียหายเอานะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงเมย์ คิดว่าจะหลุดพ้นจากการอ่อยของฉันเหรอ หล่อน้อย โง่มากแบบเนี้ย ยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายฉันอยู่ดี
เมจ๋า มาทานข้าวกับผู้ชายไม่ชวนเลยนะ
มาได้ไงยะ
เช็คอินไว้เองนี่
ทิ้งไม่เห็นจะเป็นอะไร อย่าเปลืองเวลาทำเหมือนว่ายังมีใจ อย่ามาทำเหมือนเธอเป็นห่วงอย่ามาสงสารกันมันยิ่งปวดใจ เธอรักกับเขาทิ้งฉันไปไกลๆไม่ต้องมาแคร์ว่าใครกำลังจะตายถ้าวันนี้รักฉันไม่ลงก็จงเกลียดกันเลยเกลียดให้มันหมดทั้งหัวใจ เธอรู้ใช่ไหมหัวใจ
โอ้ เจ๊แกซุ่มนะเนี่ย
ที่แตกสลาย
เจ๊ก็มีอะไรที่ซุ่มไว้ที่ไม่บอกพวกเราอีกตั้งเยอะ
เขาไม่ต้องการฟังอะไร
ประมาณว่า มีลูกมีเมียอะไรอย่างนี้เหรอ
ชายคนหญิงคน
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงความสามารถจ้ะ
โอ้ ไอเราก็นึกว่ามีเซอร์ไพรส์
เออ แล้วนี่จะไปวันเสาร์นี้ใช่ไหม
พี่แนนนี่กับเจ๊ไปด้วยกันสิ
อ่ะ เจ๊ก็จะยอมปิดร้านเหรอ
โอ้พี่ไปเถอะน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 ะคือทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดเลยนะ คือว่าบริษัทอ่ะเขาหาคนไปเที่ยวเพื่อโปรโมทและทุกๆอย่างเนี่ยเขาก็จัดการให้แบบฟรีๆเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวแน่
ต้องแค่ อะไร
อ่ะ เดี๋ยวถามเจ๊แกก่อนแล้วกัน
ไม่รักก็ทิ้ง จะเป็นอะไร อย่าเปลืองเวลาทำเหมือนว่ายังมีใจ อย่ามาทำเหมือนเธอเป็นห่วงอย่ามาสงสารกันมันยิ่งปวดใจ เธอรักกับเขาก็ทิ้งฉันไปไกลๆไม่ต้องมาแคร์ว่าใครกำลังจะตายถ้าวันนี้รักเจ๊ไม่ลงก็จงเกลียดกันเลยเกลียดให้มันหมดทั้งหัวใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โอ้ยเลิศเลิศโอ้ย เขิน อุ้ย จะให้เจ๊ทิ้งร้านไปได้ไงล่ะ ไหนจะคนงานไหนจะลูกค้าไหนจะผัว
ฮะ มีด้วยเหรอเจ๊
ก็เผื่อว่ามีโผล่มาแล้วเจ๊ไม่อยู่เจ๊ก็อดเลยสิ
อุ้ย มันคงหนีไปไกลแล้วละมั้ง
แล้วหล่อนนะฮะอยากไปไหม
ไม่อ่ะขี้เกียจ
ทำไมล่ะพี่สนุกดีออกไปด้วยกันนะ
นั่นน่ะสิ เจ๊ให้หยุดนะ ไปไหม
ไม่อ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่มีใครไปกับหนูดิ
อะ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าหล่อนหยุดเราก็ต้องหาวันชดเชยมาร้องเพลงที่ร้านเจ๊ให้คุ้มค่าแรงนะจ๊ะไปเลยลุกไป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  เข้าไป
เข้าก็ได้
มาอีกแล้ว
แล้วตังล่ะ
ว่าไงนะ
ตังเอาไหม
เชิญค่ะ
แล้วคุณเรนนี่เขาจะ ลาหยุดเหรอครับ
ใช่ เห็นว่าจะไปทะเลมั้ง
ทะเล
ทำไมสนใจเหรอ งั้น เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะใส่บิกินี่กลับด้านให้ดูเอาไหม
No my god อ่ะควักลูกตาผมเหอะ
ควักลูกตา คนอะไรเอาบิกินี่กลับด้านมาอ่อยไปไม่เอา ตามไม่ถึง ตามไม่ถึง
นี่ขนาดอ่อยแล้วใช่ไหม
แกไม่โกรธฉันจริงๆนะเว้ย เรื่องคุณเมย์น่ะ ฉันก็แค่ไปเป็นเพื่อนไม่ได้คิดอะไรเลยจริง
ๆบอกเป็น10 รอบเลยนี่
แกไม่โกรธจริงเหรอวะ
ไอ้นี่เซาซีอะไรวะฮะ แต่คุณตาสิ มาจัดทริปอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้มีแผนอะไรหรือเปล่า
แผนอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ คิดเล่นๆ
โอ้ ดูอะโพสอะ โอ๊ยนี่จะเล่นใหญ่อะไรขนาดนี้ไปทะเลแค่ไม่กี่วันดูสิทำอย่างกับไปเมืองนอก
นั่นสิไม่รู้เรื่องอะไรเลยบ้านนอกบ้านนอก
จ้าป้าแหมตัวเองนี่ไม่ต่างกับเขาเลยนะจ๊ะแหมดูชุดเดโอ้โห
อ๋อแล้วนี่มากันครบหรือยังคะ
มาครบเลยย่ะโอ้ยแกเสียดายอ่ะเฮียเฮงนั่นก็ด้านงกไม่ยอมปิดร้าน ส่วนเฮียแก้วนะ โอ้ยแกเมนมาเฉยเลย โอ้ยส่วนนางนุ่นเนี่ยเสียดายมันจริงๆเลยอ่ะมันได้มาปวดฟันตอนนี้อ่ะเสียดายเนาะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าคนครบแล้วเนี่ยเราขึ้นรถกันดีกว่านะครับ
ไป งั้นพี่สนนั่งคู่กับน้องดาวนะครับ เอ้าโอ้โหไม่รอเลย
ใช่คู่นี้ปะคะ
ไม่ใช่คู่นี้แหละเรียบๆ
แล้วนี้ไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหเด็กขนาดนี้
เดี๋ยวน้องคะนี่มันใช่ชุดนางเอกเหรอคะทำไมมันดูสั้นๆกุดๆเปิดๆอย่างเงี้ยคะ
หนูก็ไม่รู้สิคะหนูได้รายวันค่ะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อีนี่
โอ้ยเจ๊แบบนี้มันก็ดีแล้วเซ็กซี่ดีออก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเข้าปากฉันหมดแล้ว นี่หนูเมย์เราอ่านบทหรือยังคะเนี่ยนี่ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณหนูแพรวพราวเนี่ยถูกคุณเสือที่เป็นพระเอกเนี่ยนะคะจับมาที่เกาะสวรรค์เพราะว่าโกรธที่คุณพ่อของหนูเมย์เนี่ยเพราะโกรธที่
โอ๊ยพอเจ๊เมย์อ่านแล้วแค่นี้สบายมากง่ายจะตาย อ่ะเอาไปฉีดปากด้วยนะ
เอาปากเจ๊ดำเหรอ โอ๊ย ปากเจ๊ดำจริงๆเหรอหนูเมย์ เดี๋ยวสิ
เอาเข้าไป เอาเข้าไปอ่ะ น้ำปลา
โอ้ย
แก้ว เป็นขนาดนี้ไม่หาหมอแล้ววะ
ไม่อะป้าป้าลองคิดดูนะแมนๆอย่างฉันอะแล้วไปหาหมอบอกว่าปวดท้องเมนซะ มันคงดูตลกน่าดูอะ
คิดเลยประหลาดเว้ยเฮ้ยอ้าวไม่หาหมอก็ต้องกินยาหายามากินกินข้าวกินปลาซะ
สั่งไอเฮงไปแล้ว
มาแล้วจ้าข้าวต้มเฮงเฮงฝีมือภัตตาคารนี่เป็นไง
ตะคารหรือใต้ถุนแฟดวะ
โอ้ยแก้วยิ่งกินไปเถอะหน้าแล้วคุณแฟดจะภัตตาคารกับฝีมืออร่อยเหมือนกันจะกินไม่กิน
กินสิกิน
เฮ้ย ยืมไปอ่านต่อนะ เดี๋ยวมาคืน เฮ้ย ใช่คุณไตรคุณหรือเปล่าวะ
จำเลยสวัสดิ์หาดสวรรค์ตอน2ซีน12คัด1
ปล่อยปล่อยฉันนะโอ๊ย เจ็บนะปล่อย โอ๊ยโอ๊ย ไล่ฉันมาทำไมอ่ะโอ๊ย โอ๊ย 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 คุณจับฉันมาทำไมอ่ะฉันไม่เคยรู้จักคุณฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณฉันไม่เคยพบเจอหรือสบตาคุณ ถึงฉันจะสวยอ่ะฉันก็มั่นใจว่าฉันไม่เคยหักอกคุณ
เอ๊ะ หรือว่าเคยแต่ไม่รู้ตัว
แต่ที่สำคัญอ่ะฉันไม่เคยมีความแค้นอะไรกับคุณ ขอร้องเถอะนะปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยฉันไปเถอะ
หยุด ผู้หญิงอย่างคุณนี่มันแอปใส ขี้อ่อย คุณมันเลว
นี่คุณว่าฉันแบบนี้ได้ยังไงอ่ะถ้าไม่งั้นนะฉันจะ
ทำไม คุณจะทำไม
ฉันจะใช้สมองระดับอัจฉริยะของฉันอ่ะคิดหาทางหนีออกจากเกาะนี้ให้ได้ ถ้าคิดไม่ได้ฉันก็จะแจวเรือหนีไป
คุณหนูแพรวพราว คุณนี่มันมีสมองสุดแสนจะอำมหิตเกินคนจริงๆ สงสัย ผมต้องสั่งสอนคุณซะหน่อยแล้ว
ไม่
มาดิ
โอ๊ยปล่อยฉัน
หยุดพูด
ฉันบอกว่าฉันไม่ไปปล่อยโอ๊ย
บอกให้หยุดพูดไง
ไปแล้ว ตายแล้ว เหนื่อยไหมลูกตายแล้วฮะ ทำไมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คุณนะครับไปพักข้างในลูกป่าเสีย
นี่เจ๊ เมย์อ่านแล้วว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่นางเอกถูกปล้ำไม่ใช่หรอซีนไหนอ่ะ
เขาตัดทิ้งไปแล้วค่ะช่วงนี้เขาควบคุมกันอยู่ไม่รู้ไงพวกฉากแบบนี้ตัดทิ้งไปแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
เออสิ
เก่งจังเลยอะเม แหม inner เนี่ยมาเต็มเลยจริตนางเอกนี่ของแท้เลยนะจ๊ะเนี่ยดูไม่รู้เลยอะว่าตัวจริงเป็นคนยังไง
นี่ เจ๊เอาโทรศัพท์เมย์ให้หน่อยดิ
โอ๊ย หยุดเล่นซะบ้างเหรอโทรศัพท์อ่ะ
โอ๊ยมือเปียกอ่ะ คุณอาทิตย์ ตายแล้วนี่มากันแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ส่งบอกฉันบ้างล่ะฉันก็ให้ทั้งเฟซให้ทั้งไลน์ไปแล้วนะ
ของแบบนี้คงต้องพิจารณาตัวเองหน่อยนะจ๊ะ
ทำไม
เจ๊นี่ของเมย์ซีนวันนี้หมดหรือยังอะดู breakdown ให้หน่อยสิ
เจ๊ดูสิ
เจ๊ดูสิ
นี่แพรวพราวโอ๊ยไม่มีแล้วนะนี่เขาจะเหลือจะฉากใหญ่กันนี่ฉากใหญ่เจ็ตสกีพระเอกไล่ล่าตัวร้ายชนกันกลางทะเลระเบิดตู้มไม่มีเอฟเฟกต์ขอระเบิดจริงอุ้ยตายแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะยกนั่งร้านลงกลางทะเลเลยนะลูกอุ้ยแต่สลิงเจ็ตสกีลงไปกลางน้ำอุ้ยแต่ฉากใหญ่มาก
พอเจ๊ เดี๋ยวขอไปพักก่อนนะคือวันนี้เมย์เพลียมากเลยอ่ะ
อ๋อไม่อยู่ดูฉากใหญ่ก่อนเหรอ
ไม่ดูอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์ต้องตื่นมาถ่ายละครตอนเช้าเดี๋ยวจะตื่นไม่ไหว ไปนาดาพาฉันไปหน่อยสิ
จ้า
เฮ้ยกระเป๋า
เออลืม
อันนั้นกระเป๋าฉันได้ไหมแล้วโอ้
ไปของเธออยู่นู่น
เพลียหรือว่าคันกันแน่ยะ
เรนนี่เรียบร้อยแล้วไปพบท่านประธานที่ห้องอาหารนะจ๊ะ
ได้ค่ะ